อยากจะถ่ายทอดประสบการณ์นะครับในหัวข้อกรณีศึกษามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่เราได้รับการรับรองมาแล้วนะครับอ่ะโอเคนะครับนี่คือการจัดเตรียมบุคลากรเครื่องมือสภาวะแวดล้อมและระบบคุณภาพสู่การปฏิบัติ ผมเล่าให้ฟังนะครับคร่าวๆว่า มันมีที่มาที่ไปที่มาที่ไปยังไงนะครับตั้งแต่ปีห้าเจ็ดนะครับเราเชิญดรณรงค์นวลขาวนะครับมาสอนใน หัวข้อมาตรวิทยาเบื้องต้นนะครับแล้วก็ฟิสิกส์รังสีจากนิวเคลียสในตอนนั้นนะครับปีห้าแปดเราจัดกิจกรรมร่วมกันระหว่างมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กับ สถาบันมาตรวิทยาแห่งชาตินะครับเรียกว่า Startup นะครับ ISO IEC หนึ่งเจ็ดสองห้า ก็คือเชิญภาคอุตสาหกรรมในภาคตะวันออกนะครับมาร่วมกันนะครับซึ่งมันเป็นช่วงของการ transfer นะครับ ปีหกสิบนะครับเรามีโรดโชว์นะครับระหว่างมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ร่วมกับสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติที่วิทยาเขตศรีราชานะครับซึ่งในช่วงนั้นนะครับ เป็นช่วงของการเปลี่ยนผ่านเวอร์ชันสองพันห้า ไปยังเวอร์ชันสองพันสิบเจ็ด ต่อมานะครับผู้บริหารทั้งสองสถาบันได้ได้ข้อสรุปนะครับลงนามกันเป็นบันทึกความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู นะครับเพื่อที่จะให้ทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชาซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่ อี ซี นะครับเป็นคล้ายๆเป็นด่านหน้าเป็นส่วนหน้าในการให้บริการบางส่วนที่อาจจะ ลดข้อจำกัดในเรื่องการเดินทางเรื่องระยะเวลาที่จะไปที่สถาบันแห่งชาตินะครับอันนี้ก็คือความเป็นมาเล็กน้อยนะครับรูปนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเป็นนิสิตสาขาฟิสิกส์นะครับเราเชิญอาจารย์อัชรานะครับแล้วก็บุคลากร อีกหลายๆท่านจากสถาบันมาตรนะครับมาสอนในหัวข้อของการทักษะการสอบเทียบเครื่องมือวัดในนิสิตในหลักสูตร ท่านทราบไหมครับว่านิสิตของเราที่ผ่านการอบรม ISO หนึ่งเจ็ดสองห้าเนี่ยโอกาสได้งานสูงมากและ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในนี้นะครับได้งานทั้งหมดอีกที่เหลืออีก สิบเปอร์เซ็นต์ เรียนต่อแล้วก็มีธุรกิจส่วนตัวแล้วก็นี่คือรูปในการลงนาม เอ็ม โอ ยู นะครับมีผู้แทนจากหลายๆภาคส่วนใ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 นภาคตะวันออกนิคมอุตสาหกรรมมีหน่วยงานทางภาครัฐภาคเอกชนนะครับแล้วก็มีตัวแทนอธิการและมีท่านผอ.นะครับมาให้ให้เกียรตินะครับลงนาม เอ็ม โอ ยู ร่วมกันนะครับ ผมเล่าให้ฟังคร่าวๆที่มาที่ไปแล้วมาเข้าสู่หัวข้อเนื้อหาสักทีนะครับผมจะใช้เวลาต่อจากนี้นะครับเพื่อที่จะอธิบายให้ เล่าให้ท่านฟังนะครับผมมีอยู่สามอย่าง นะที่จะพูดถึงก็คือการเตรียมบุคลากรว่าเตรียมยังไงเพื่อขอการรับรอง อันที่สองเตรียมสภาวะแวดล้อมอุปกรณ์เครื่องมืออย่างไรนะเพื่อที่จะให้ได้การรับรองนะครับแล้วก็ระบบคุณภาพและก็เอกสารที่เกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นนะครับ ผมคาดหวังว่า ท่านคงจะไม่เสียเวลาเปล่าเวลาฟังผมจบแล้วเนี่ยอีกสิบห้านาทีเนี่ยฟังจบท่านพอที่จะมีแผนหลังจากนี้นะครับแผนที่จะยื่นขอการรับรองเอกสารส่วนไหนที่ขาดที่ท่านยังยังไม่เรียบร้อยท่านสามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้เอาละ อันนี้คือหัวข้อนะครับคร่าวๆเอ่อเริ่มต้นหัวข้อแรกก็คือบุคลากร ผมหยิบยกขึ้นมาก่อนสอดคล้องกับที่อาจารย์อัชราพูดเมื่อสักครู่ว่าบุคลากรเป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่สุด ก็เลยหยิบยกขึ้นมาก่อนนะครับ ตามระบบ ไอ เอส โอ เนี่ยครับเขาบอกว่าบุคลากรห้องปฏิบัติการทั้งหมด ไม่ว่าจะภายในหรือภายนอกที่จะมีผลกระทบต่อห้องปฏิบัติการเนี่ยครับ ที่มีผลกระทบต่อกิจกรรมเนี่ยต้องปฏิบัติตนด้วยความเป็นกลางนะครับ เมื่อกี้ผมไม่ขยายความต่อแล้วนะครับ มีความสามารถ ไอ เอส โอ หนึ่งเจ็ดสองห้า เน้นที่ competency ก็คือความสามารถนะครับทำงานเป็นระบบนะครับทำงานตามระบบบริหารของห้องปฏิบัติการนะครับ อันนี้ก็คือ สาม อย่างนะครับที่บุคลากรต้องมี เราก็ต้องเกิดคำถามในใจว่าไอ้ความสามารถนี่มันมันความสามารถแบบไหนนะครับ ความสามารถอย่างไรนะครับ นี่คือวงเล็บคำถาม เฉลยคำตอบก็คือรายละเอียดเนี่ยมันอยู่ที่บุคลากรนั้นเนี่ยว่าเขาจะมีหน้าที่ทำอะไรในระบบคุณภาพของเรา ถ้าผู้จัดการคุณภาพก็จะมีความสามารถแบบหนึ่งนะซึ่งเป็นข้อกำหนดตาม job description นะครับ ถ้าเป็นคนสอบเทียบหรือเทคนิคสอบเทียบ ก็จะมีความสามารถว่าเขาจะต้องได้รับการฝึกอบรมอะไรบ้าง การประเมินอย่างไรจากหัวหน้างาน ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับความสามารถในระบบ ไอ เอส โอ เป็นข้อความที่เขียนไว้สั้นๆ แต่ในทางปฏิบัติหรือเขาบอกว่า implement เนี่ยมันคือการเขียนการกำหนดที่ต้องแปลความเป็นรายละเอียดนะครับ ออกมาเป็นเอกสารอีกต่างหากนะครับอ่ะตรงนี้นะครับก็บอกว่าห้องบริการต้องจัดทำเป็นเอกสารข้อกำหนดความสามารถของบุคลากรสำหรับแต่ละตำแหน่งที่มีผลกระทบของต่อกิจกรรมห้องบริการ ซึ่งประกอบด้วยข้อกำหนดสำหรับการศึกษาคุณสมบัติ อบรม ความรู้ทางวิชาการ ทักษะประสบการณ์ อันนี้คือ เจ ดี นั่นเอง อันนี้ผมเชื่อว่าทุกๆท่านที่คุ้นเคยอยู่ในในระบบคุณภาพ หรือแม้กระทั่งในบริษัทในโรงงานทุกตำแหน่งมี เจ ดี นะครับ อันนี้ก็จะไม่มีปัญหานะครับ เอาละที่บอกว่ามีความสามารถเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าเขามีความสามารถนะครับ สิ่งหนึ่งก็คือผมสรุปมาเป็นตารางนี้นะครับ ก็คือคอร์สการฝึกอบรมที่ผู้ที่เกี่ยวข้องในระบบคุณภาพ ไอ เอส โอ เนี่ยควรที่จะอันนี้ในความเห็นส่วนตัวผมนะครับ ควรที่จะไปโรงเรียนนะครับ อันแรกสุดเลย อันนี้คือคอร์สนะครับชื่อคอร์สอันที่สองก็คือบุคลากรที่จะต้องไปฝึกอบรม อันนี้อาจจะไม่ต้องมีสาระมากมายเนื่องจากว่าเป็นเป็นจำนวนชั่วโมงนะครับ ข้อแรกสุดก็คือ ไอ เอส โอ หนึ่งเจ็ดสองห้า Requirement Implementation Risk Assessment ผมเขียนไว้อย่างนี้ครับ ทุกคนรวม ซี อี โอ ด้วย ซี อี โอ ต้องอบรมเพราะจะได้เข้าใจว่าห้องแลบเนี่ยเขาต้องมีกระบวนการทำอย่างไร และ ซี อี โอ จะสนับสนุนอย่างไรให้ภารกิจในการตั้งห้องแลบนั้นเนี่ยครับเสร็จสิ้นด้วยดีนะครับ ประสบความสำเร็จสมบูรณ์ เพราะฉะนั้น ซี อี โอ เนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีความเข้าใจในระบบคุณภาพด้วยนะครับ และเป็นผู้เล่นที่สำคัญในการทบทวนบริหารนะครับ สุดท้ายนะฮะ สองอันถัดมานะครับเป็นการเขียนเอกสารคือการเขียน คิว เอ็ม คิว พี นะครับการเขียน ซี พี หรือขั้นตอนการสอบเทียบ ดับเบิลยู ไอ และก็แบบฟอร์มต่างๆ คิว เอ็ม กับ คิว พี เนี่ยจะต้องเป็นผู้จัดการคุณภาพนะครับ ส่วน คิว พี หรือขั้นตอนคุณภาพเนี่ยก็จะทำร่วมกันนะครับระหว่าง Head of Group หรือว่าหัวหน้าแผนก หรือหัวหน้ากลุ่ม lab นะครับกับ คิว เอ็ม หรือผู้จัดการคุณภาพนะครับส่วน ซี พี ดับเบิลยู ไอ ตรงนี้ครับหัวหน้า lab กับเจ้าหน้าที่เทคนิคหรือ staff นะต้องช่วยกันเขียนนะครับการเขียนเองเนี่ยทำให้เราเนี่ยเข้าใจว่าปฏิบัติยังไงก็เขียนไปตามนั้นนะครับ อีกหลักสูตรหนึ่งก็คือ internal audit นะครับสำหรับ ISO หนึ่งเจ็ดสองห้า ความจริงแล้ว internal audit มันก็จะมีเวอร์ชัน ISO ของมันอยู่ก็คือ หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งหนึ่ง เวอร์ชันล่าสุดก็เป็น สองพันสิบเก้า นะฮะแต่นั่นเป็น internal audit ที่มันทั่ว ๆ ไปนะครับเรียนไว้ก็ดีนะฮะแต่ internal audit เฉพาะ หนึ่งเจ็ดสองห้า เนี่ยครับมันแยกมาต่างหาก เพราะเกี่ยวข้องกับทางด้านเทคนิคนะก็คือเวลาเราจะไป audit สมมติการสอบเทียบเครื่องชั่งเนี่ยครับเราก็ต้องไปดูดูซิว่าเขาสอบเทียบเครื่องชั่งได้จริงไหม นี่คือ audit ที่สอดคล้องกับ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า นะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยต้องมีความรู้นะครับเกี่ยวกับ professional testing แล้วก็ method validation professional testing ก็คือการทำ พี ที หรือเปรียบเทียบผลการวัดนะครับ ก่อนที่จะยื่นขอการรับรอง เราต้องรู้ให้ได้ว่าความสามารถการสอบเทียบ ในห้องแลบเราสมมติเราสอบเทียบมวลกับเครื่องชั่งเนี่ยความสามารถเราอยู่ในระดับไหนเมื่อเปรียบเทียบกับแลบชาวบ้านเขานะครับ อันนี้คือการเปรียบเทียบผลการวัด และตัวนี้ครับที่ใช้เป็นหลักฐานสำคัญ ในการนำไปเป็นค่า ซี เอ็ม ซี ที่ปรากฏในเว็บไซต์ของสมอ เป็นส่วนสำคัญนะครับที่จะเป็นเพิ่มศักยภาพการแข่งขันของการให้บริการนั่นเองนะครับ ค่า ซี เอ็ม ซี สูงก็แลบก็ลำบากหน่อยหาลูกค้าลำบากหน่อยนะครับ แต่ถ้าค่า ซี เอ็ม ซี ต่ำๆนะครับใกล้เคียงกับสถาบันมาตรนะครับแทนที่เขาจะไปสถาบันมาตรแล้วก็มาสอบเทียบที่เรานะอันนี้ก็คือข้อดีของ ซี เอ็ม ซี นะครับ Uncertainty of measurement ก็คืออการประเมินค่าความไม่แน่นอนของการวัด และที่สำคัญ uncertainty แต่ละพารามิเตอร์มันจะไม่เหมือนกัน คือหลักการอะหลักการเดียวกัน แต่สูตรมันจะคนละอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นพารามิเตอร์ทางด้านอุณหภูมิ ทางด้านมิติ ทางด้านมวลกับเครื่องชั่ง เมื่อสักครู่ผมพูดถึงการเขียน ดับเบิลยู ไอ การเขียน คิว เอ็ม ท่านเชื่อไหมครับ ตอนแรกสุดที่ผมได้รับมอบหมายนะครับ ผม ยืนงงในดงผู้ดีนะไม่รู้จะเริ่มต้นทำอย่างไร นะครับ ก็เลยปรึกษาหรือกับทางสถาบันมาตรนะครับ โดยเฉพาะนะครับสีท่านนี้ผมขออนุญาตแล้วนะครับว่านำรูปมาเสนอหน่อยนะครับ ในตอนนั้นนะครับก็ได้ดรนฤโดมนวลขาวนะครับ ได้ เป็นหัวหน้าโครงการนะครับที่จะคอยเป็นพี่เลี้ยงให้กับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ท่านเชื่อไหมครับถ้าเราเองเนี่ยถ้าเราเริ่มเองโดยที่ไม่มีพี่เลี้ยงเนี่ยจะประสบความลำบากและใช้เวลานานถามว่าทำได้ไหมอาจจะ อาจจะทำได้ แต่ถ้าเราหวังผลให้มันรวดเร็วขึ้นหวังผลเลิศขึ้น นะครับ เรา เราก็เลยคุยกันว่าเราจำเป็นต้องมีทีมงานที่ปรึกษา นะครับโดยที่มีดรรมเป็นหัวหน้าโครงการในในส่วนของมาตรวิทยานะครับผมเองก็เป็นหัวหน้าโครงการในส่วนของมอเกษตรนะครับ ท่านดรรมก็ทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงานนะครับอาจารย์ตูนะครับพี่ตู่ของเรานะครับอาจารย์วิรุณปัจจุบันท่านเป็นหัวหน้าฝ่ายแล้วนะครับฝ่ายมาตรวิทยาเชิงกลนะครับท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของ การสอบเทียบมวลและเครื่องชั่งนะครับ อาจารย์มนชัยก็เช่นกันนะครับพี่ดีพี่ดีของเรานะครับ ท่านก็จะเชี่ยวชาญในเรื่องของมวลและเครื่องชั่งอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ช่วยให้คำแนะนำเรานะครับในการเขียน เอกสารต่างๆนะครับให้สอดคล้องกับ Standard Method นะครับให้สอดคล้องกับระบบมาตรฐานนะครับ ทีนี้แล้วก็จะมีอาจารย์ฟ้านะครับอาจารย์ลัคนาวันนะครับ ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับเรื่องของระบบคุณภาพโดยเฉพาะการถ่ายทอดเรื่องการ audit นั่นเอง นะครับท่านจะคอยดูเอกสารของเราแล้วเวลาเรา audit ปั๊บเนี่ย internal audit นะครับท่านก็จะมาเป็นพี่เลี้ยงให้ แล้วก็จะมาชี้ว่าอ่าอย่างนี้มันต้องเป็นอย่างนี้นะมันต้องเป็นอย่างนี้นะ ท่านเชื่อไหมครับว่าเอกสาร คิว เอ็ม คิว พี ขั้นตอนการเทียบ ซี พี และ ดับเบิลยู ไอ ของแต่ละแลบของใครของมันครับไม่สามารถลอกเลียนแบบกันได้มันเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละแลบครับ นะที่ปรึกษาเนี่ยมาไกด์เราว่า มันจะต้องประกอบด้วยหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเขียนอย่างไรนะเพื่อให้สอดคล้องกันทั้งระบบ นะครับ ทีมงานของ มหาวิทยาลัยเกษตรนะครับอันนี้อาจารย์ดลลักษณ์นะครับก็เป็นหัวหน้าแลบ หัวหน้าแลบเชิงกลนะครับก็คือดูแลมวลกับเครื่องชั่งส่วนคนนี้นะครับเป็นคนสอบเทียบหลักนะครับณัฐพลกระจ่างนะครับ น้องความจริงเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์คอยเตรียมอุปกรณ์เตรียม ห้องแลบให้อาจารย์สอนนะครับอาจารย์นนลักษณ์ก็เช่นกันนะครับเป็นอาจารย์สอนฟิสิกส์นะครับวริศระเขาก็เป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับ ก็คือส่วนหนึ่งเราก็มอบหมายเขาทำงานเป็นเจ้าหน้าที่สอบเทียบ นะครับแล้วก็อันนี้คือกับผมเองนะครับ คือของมอเกษตรของเรานะครับ บุคลากรทั้งหมดเนี่ยไม่ได้มีหน้าไม่ได้มีหน้าที่เป็นอยู่ในห้องแลบสอบเทียบอย่างเดียว เราทำงานอย่างอื่นด้วย มันก็เลยมีข้อจำกัดอยู่นะครับ อันนี้เป็นเป็นสไลด์ที่เอามาให้ดูเฉยๆว่า ทำไมผมต้องต้องเรียนสามรอบนะครับ Uncertainty of Measurement นะครับ เราเข้าใจแนวทางการประเมินความไม่แน่นอนนะครับ ทั่วๆไปก่อน แล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้ ในแต่ละสาขาได้ นะครับ นี่คือวัตถุประสงค์ของการเรียนนะครับ อันนี้คือระบบเอกสารทั้งหมด นะครับ ระบบเอกสารทั้งหมด ตัวที่มีศักดิ์ศรีศักดิ์ผู้เป็นผู้สูงศักดิ์นะก็คือคู่มือคุณภาพจะต้องเกิดก่อน อ่าคู่มือคุณภาพจะต้องเกิดก่อน เมื่อเกิดคู่มือคุณภาพมาแล้ว ต่อไปก็จะเป็นเอกสารขั้นตอนการดำเนินงานคุณภาพหรือ คิว พี อาจจะมีหลายตัว นะเพราะในข้อกำหนดก็บอกว่าห้องแลบจะต้องอย่างโน้นจะต้องทำเอกสารนะแต่ละแลบก็จะมี ซี พี อ่า คิว พี ตัวนี้ครับไม่เท่ากันอีก บางแลบมีเต็มที่คือ สิบเจ็ด บางแลบแค่สิบเอ็ด ก็พอ มหาลัยเกษตรศาสตร์ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง เพราะขั้นตอนการคัดเลือกพนักงานเนี่ยครับเราใช้ขั้นตอนของมหาลัย เพราะฉะนั้น คิว พี ตรงนี้เราไม่ต้องเขียน นะ ขั้นตอนการจัดซื้อจัดจ้าง เราก็ไม่ต้องเขียน เพราะเราใช้กลไกการจัดซื้อจัดจ้างของคณะ อันนี้ผมยกตัวอย่างเป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ละบริษัทแต่ละหน่วยงานเนี่ยตัวเนี้ย จะไม่เหมือนกัน นะครับ คิว เอ็ม ก็ไม่เหมือนถ่ายทอดมายัง คิว พี ซึ่งก็ไม่เหมือนนั่นแหละนะครับ แต่จะเป็นแนวทางเดียวกัน ต่อไปขั้นตอนการสอบเทียบ ซึ่งถ้าสอบเทียบมวลกับเครื่องชั่งก็จะมี ซี พี ของมวล มี ซี พี ของเครื่องชั่ง ถ้าห้องบริการ ใด ๆ ที่มีมิติก็ ซี พี ของการสอบเทียบเวอร์เนีย ซี พี ของการสอบเทียบไมโครอันนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็แบบฟอร์มสนับสนุนอื่นๆ เช่นแบบฟอร์มรับตัวอย่างแบบแบบฟอร์มการดูแลบำรุงรักษาเครื่องมืออันนี้เป็นต้นก็จะเป็นรายละเอียดไปนะครับ เพราะฉะนั้นศักดิ์ศรีของเอกสารมันจะดิ่งลงมาอย่างนี้ อันนี้คือผู้สูงศักดิ์เป็นตัวกำหนด คิว พี นะครับ คิว พี ก็จะกำหนดพวกนี้ ซี พี และ ดับเบิลยู ไอ ที่สอดคล้องกันทั้งหมดในระบบเอกสารครับผม เอาละ อีกคอร์สหนึ่งที่ ที่ นำเสนอก็คือการตรวจติดตามคุณภาพภายในนะครับ ตามปกติตาม ISO หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะครับ ผมเองก็แนะนำว่า ถ้า แลบที่ยังยังไม่ได้การรับรอง และก็กำลังจะขอการรับรอง แนะนำว่าการอบรมลักษณะนี้ขอให้เป็น in-house training ก็คือจัดกลุ่มเป็นกลุ่มเฉพาะพนักงานของเราเอง เพื่อจะได้ประสานความเข้าใจแล้วก็training ไปแล้วก็ลงมือปฏิบัติไปเลย จะได้น้ำได้เนื้อกว่า ถ้าเราไปนั่งเรียน ถ้าเราไปนั่งเรียน internal audit เราไม่ได้ลงมือปฏิบัติจริง ๆ นะครับ มันจะขาดทักษะในการประเมินเอกสาร ทักษะในการประเมินการปฏิบัติงานจริง นะครับ ตัวความหมายของการตรวจติดตามคุณภาพภายในโดยทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่เฉพาะ ISO หนึ่งเจ็ดสองห้า โดยทั่วๆไปก็บอกว่าเพื่อเป็นการตรวจสอบระบบบริหารคุณภาพว่ายังคงสอดคล้องกับเกณฑ์ในการตรวจติดตาม นะ Audit Criteria หรือเปล่า นะครับ นอกจากนี้สอดคล้องกับข้อกำหนดขององค์กร ข้อกำหนดกฎหมาย นะอันนี้คือ คำนิยามของการตรวจติดตามคุณภาพภายใน นะครับ อันนี้ผมโชว์เฉยๆว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยผมก็ไปอบรมที่สถาบันมาตรฐานแห่งชาตินะครับ แล้วก็ได้ใบ cer มานะได้ใบ cer เพื่อยืนยันว่าเราเองเนี่ยเรามีความรู้นะ ทางด้านเทคนิคนี้นี่คือหลักฐานเชิงประจักษ์ นะครับ นอกจากใบรับรองการฝึกอบรมแล้วเนี่ยจะต้องมีการประเมินด้วย นะประเมินหลังจากฝึกอบรม นะนี่คือข้อกำหนดเขากล่าวว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่ว่าการทำ พี ที Professional Testing เนี่ยก็คืออันนี้ครับเราเราร่วม เปรียบเทียบผลการวัดกับสถาบันมาตรฐานแห่งชาตินะครับในพารามิเตอร์ของ electronic balance หรือว่าเครื่องชั่งอิเล็กทรอนิกส์ นะช่วง สองร้อยยี่สิบ กรัม นะครับเป็นเอกสารหลักสำคัญ นะที่ทำให้เราเนี่ยสามารถ เอาไปยื่นประกอบเพื่อขอการรับรองได้นะฮะ อ่ะ มาหัวข้อที่สองนะครับนะ สถานที่เวลาและสถานที่และสภาวะแวดล้อมนะครับ ผมเน้นเลยนะครับว่าอันนี้มันขึ้นอยู่กับสาขาและพารามิเตอร์ที่ขอการรับรองการสอบเทียบ นะครับ ข้อกำหนด เขาบอกว่าอย่างนี้ครับเขาบอกว่าสถานที่และภาวะแวดล้อมต้องเหมาะสม คำถามคือแล้วเหมาะสมอย่างไร นะ สำหรับกิจกรรมห้องปฏิบัติการและไม่มีผลกระทบต่อความถูกต้องนะ เหมาะสมอย่างไร นะ ถ้าเป็นแลบทางด้านมิติ เราก็บอกได้เลยว่า ยี่สิบ บวกลบสอง นั่นคืออุณหภูมินะความชื้นก็ต้องบันทึกนะครับ แล้วแต่ว่าจะ ห้าสิบ หรือ ห้าสิบห้า ก็ได้นะครับ ประเทศไทยเราก็มีความชื้นสูงมากนะก็แล้วแต่นะ อีกอันหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็บอกว่าข้อกำหนดเหล่านี้ครับข้างบนเนี่ยครับที่จำเป็นสำหรับการดำเนินงานของกิจกรรมห้องปฏิบัติการจะต้องจัดทำเป็นเอกสาร แน่นอนครับเราเขียนไว้ใน ซี พี นะปกติเราจะเขียนไว้ ซี พี ว่าถ้าสอบเทียบเนี่ยมันจะต้องออยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ ยี่สิบ บวกลบสอง องศาสมมุติ อีกอันหนึ่งก็คือเฝ้าระวังควบคุมบันทึกอันนี้ต้องจัดทำเป็นเอกสาร เดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างโชว์นะครับว่าเราจัดทำเฝ้าระวังควบคุมบันทึกยังไง นะครับ แล้วก็ต้องมั่นใจว่า ข้อกำหนดเกี่ยวกับสภาวะแวดล้อมเนี่ย เนี่ยมันเป็นไปตามมันถูกนำไปใช้จริงๆนะครับ ภาษาที่เขาเขาเขียนที่แปลมาก็คือเป็นไปตามเอกสารนี้ ความหมายก็คือมันถูกนำไปใช้จริง ๆนะครับ รูปนี้นะครับ แกน y นะครับเป็นอุณหภูมินะแกน x เนี่ยก็คือเป็นช่วงเวลา เพื่อที่จะยืนยันว่าในขณะที่เราสอบเทียบนะครับ เรามีการควบคุมอุณหภูมิจริงๆเนี่ยอุณหภูมิธรรมชาติของกราฟอุณหภูมิมันจะแกว่งอย่างนี้ครับ มันจะไม่นิ่งตรงอย่างนี้ นะมันจะเป็นแกว่งเป็นเป็นฟันปลาอย่างนี้ นะทีนี้พอผู้ตรวจประเมินเขาก็มาเห็นเขาจะรู้เลยอ๋อเราได้บันทึกอุณหภูมิจริง ๆ และมันเป็นธรรมชาติของกราฟอุณหภูมิจริงๆ เราไม่ได้สร้างข้อมูลเท็จขึ้นมานะครับ อีกรูปหนึ่งก็จะเป็นความชื้นนะครับ ความชื้นต่ำสุดก็เนี่ยครับเราดูสเกลห้าสิบสูงสุดก็หกสิบสี่นะครับ ก็จะความชื้นก็อยู่ในช่วงนี้ นะครับ อันนี้คือเป็นหลักฐานสำคัญที่เราแนบเข้าไปนะครับ ให้เห็นว่าเรามีการควบคุมอุณหภูมิและความชื้นสภาวะแวดล้อมนี่เหมาะสมกับการสอบเทียบจริง ๆ นะครับ ทีนี้ ตัวเครื่องมือและก็อุปกรณ์เนี่ย ผมแบ่งเป็นสองอย่างนะครับ ก็คือเครื่องมือมาตรฐาน นะครับ เครื่องมือมาตรฐาน เช่น ถ้าเราสอบเทียบทางด้านมิติ เครื่องมือมาตรฐานของเราก็จะเป็น gauge box นะครับ gauge box มาตรฐาน นะถ้าสอบเทียบเครื่องชั่ง ก็จะเป็นมวลมาตรฐานใช่ไหมเราหิ้วมวลมาตรฐานไปไปสอบเทียบให้กับลูกค้า ถ้าถ้าเราจะสอบเทียบมวลมาตรฐาน เครื่องมือมาตรฐาน standard เราก็จะกลับกัน ก็จะเป็นเครื่องชั่ง นะครับ เครื่องชั่งอิเล็กทรอนิกส์นะครับ นอกจากนี้ก็จะมีเครื่องมือในพาราเมอร์พารามิเตอร์อื่นๆ เช่นพวก linear scale พวกเทอร์โมมิเตอร์ standard thermometer ต่างๆนะครับ ส่วนเครื่องมือที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือพวกเครื่องมือประกอบที่ใช้วัดสภาวะแวดล้อม นะครับ เช่น พวกเทอร์โมมิเตอร์ ไฮโกรมิเตอร์ เครื่องวัดความชื้นพวกนี้ครับ และที่สำคัญนะครับ ต้องมีแผนการจัดการเครื่องมือ อันนี้ก็คือขาดไม่ได้ เรามีเครื่องมือก็จริง แต่ต้องมีแผนในการจัดการเครื่องมือ นะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ รูปนี้ครับ ตารางนี้นะครับ เราจะต้องแนบเข้าไปเสนอให้กับทางด้านสมเห็นว่า list เครื่องมือเราเนี่ยครับ เรามีรหัสเครื่องมือของเราเอง อันนี้แลบตั้งเองนะ ส่วนตรงนี้คือชื่อเครื่องมือ นะ จากเครื่องมือที่เห็นนะครับ ชุดตุ้มน้ำหนักมาตรฐานคลาสไหนเราก็บอกไป อี ทู นะมี สอง อัน อี ทู นะวางอยู่ที่ไหนนะครับ วางอยู่ชั้น ยี่สิบหกนะอาคาร ยี่สิบหก ชั้น G นะครับพร้อมสถานะพร้อมใช้งาน นะนี่ก็คือต้องเขียน สถานะบ่งบอกสถานะทางเครื่องมือเราจะต้องทำละเอียดถึงลักษณะนี้ นะครับ อันนี้ครับถูกบันทึกลงไปในฟอร์ม แบบฟอร์มบันทึกรายการเครื่องมืออุปกรณ์มาตรฐานอ้างอิงและวัสดุอ้างอิง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของเอกสารที่มันมันละเอียดแต่มันเกี่ยวพันกัน นะครับ อย่าง ผมถึงบอกว่าไอ้สามเสาเนี่ยครับสามเสาหลักเนี่ยครับ มันสัมพันธ์กันและมันมีความสำคัญไม่แพ้กัน นะครับ ตุ้มน้ำหนักมาตรฐานนะครับสิบกิโลกรัมยี่ห้ออะไรคลาสอะไรก็บอกไว้เรียบร้อย นะครับ อันที่สาม อันที่สามก็คือระบบบริหารงานคุณภาพ นะครับ หมายความว่าพอบุคลากรหรือบุคคลเราเนี่ยพร้อมนะครับ เครื่องมือพร้อมสภาวะแวดล้อมพร้อม เรานำมา เขาเรียก implement ก็คือนำมาดำเนินการ พอดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เราก็จะเนี่ยครับเราพิจารณาว่าในรอบในรอบปีนะครับ ในรอบของการดำเนินการก่อนที่จะขอการรับรองเนี่ยเราได้ปฏิบัติตาม ระบบคุณภาพ ISO หนึ่งเจ็ดสองห้า หรือเปล่า ในสไลด์นี้นะครับ ผมจะขอเริ่มต้นที่คู่มือคุณภาพ นะครับ คู่มือคุณภาพเนี่ยครับจะเป็นตัวบ่งบอกทุกสิ่งอย่างทั้งหมด นะครับ รายละเอียดขั้นตอนการปฏิบัติงานก็จะเป็นขั้นตอนคุณภาพ นะครับ อันนี้ก็คือเวลาจะ internal audit นะครับ ต่อมาก็จะเป็นแผนผังโครงสร้างองค์กร เพื่อที่จะดูว่า ใครทำหน้าที่อะไร จะสอดคล้องกับ เจ ดี นะครับ ตัวนี้ครับ เวลาเวลา internal audit เวลาตรวจนะครับ ก็จะดูความสอดคล้องกันว่า แผนผังองค์กรเนี่ยใช่ไหมอาจารย์อาจารย์ปัญญาเป็นผู้จัดการคุณภาพเนี่ยครับ นะ คุณสมบัติของอาจารย์ปัญญาเนี่ยตรงตามที่ เจ ดี กำหนดไว้ไหม มีประสบการณ์มีความรู้อะไรบ้าง มีการฝึกอบรมเพิ่มเติมอะไรบ้างนะครับ จากนั้นเมื่อดำเนินการเช่นอสอบเทียบ เครื่องมือให้กับลูกค้าแล้วเริ่มต้นตั้งแต่การ บันทึกรับคำขอการทบทวนคำขอของลูกค้ารับตัวอย่าง จนกระทั่งสุดท้ายออกเป็นรายงานผล การสอบเทียบออกมาเนี่ยครับ เอาไปตรวจติดตาม คุณภาพภายในเนี่ยจะมีข้อบกพร่องนะครับ จะมีข้อบกพร่องกี่ข้อ หรือที่เราเรียกว่าคา นะครับ พอมีข้อบกพร่องปั๊บเราแก้ไขข้อบกพร่อง นะครับ แก้ไขข้อบกพร่อง แล้วดูซิว่าการดำเนินการกิจกรรมเหล่านี้ครับ มันอยู่ในแผนของการตรวจติดตามคุณภาพภายในมากน้อยแค่ไหน เราทำแผนไว้ก็จริง ไม่จำเป็นต้องตรงตามแผนเป๊ะๆก็ได้ มันคลาดเคลื่อนด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ก็ว่ากันไป นะครับ จากนั้นนำผลตรงนี้นะครับ สู่การทบทวนบริหาร ซึ่งเราจะทำกันปีละครั้ง ตรงนี้ ซี อี โอ หรือผู้บริหารสูงสุดเริ่มเข้ามามีบทบาทสำคัญอีกครั้งหนึ่ง ที่จะเป็นคนพินิจพิจารณาว่าสิ่งที่เราทำมากิจกรรมในรอบหนึ่งปีนะครับ นะครับ จะมีข้อดีข้อเสียยังไง มีโอกาสมีอุปสรรคอะไร แล้วก็จะเดินต่อไปข้างหน้าอย่างไรนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับรวบรวมเป็นเอกสารเพื่อยื่นขอการรับรอง กับสมอนะครับ อันนี้ผมผมพูดสมอเพราะว่าเป็นแลบสอบเทียบก็เลยยื่นกับสมอถ้าเป็นแลบทดสอบแลบอะไรแบบนี้ก็จะก็จะแล้วแต่ว่าจะเป็น accredit body อะไรก็เคยก็ว่ากันไปนะครับ ผมสรุปอย่างนี้ครับว่าไทม์ไลน์ของการที่จะให้ได้การรับรองนะครับ เริ่มเริ่มแรกสุดก็คือกำหนดขอบข่ายขอ การขอรับรองก่อนว่าเราจะเริ่มต้นที่พารามิเตอร์อะไร จากนั้นเตรียมบุคลากรให้สอดคล้องกันกับข้อหนึ่ง นะครับ การเตรียมบุคลากรหมายความว่าบุคลากรของเราเนี่ยจะต้องมีองค์ความรู้อะไรบ้าง จะต้องส่งไปอบรมอะไรบ้าง หลักๆก็คือพวก ไอ เอส โอ พวก uncertainty การเขียนเอกสาร คิว เอ็ม คิว พี ในลักษณะนี้ ส่วนบวกกับข้อมูลทางด้านเทคนิคก็คือถ้าจะสอบเทียบมวลเครื่องชั่งก็ต้องไปอบรมการสอบเทียบมวลและเครื่องชั่งนะครับ จากนั้นนะครับ อันดับที่สามก็คือเตรียมอุปกรณ์และเครื่องมือสถานที่สภาวะแวดล้อมให้สอดคล้องกัน นะครับ ตามข้อกำหนด แล้วก็ มีเคสในการสอบเทียบนะครับ มีจัดเตรียมเอกสารเสร็จแล้วก็ ตรวจทดสอบความชำนาญ แล้วก็สอบเทียบเป็น artifact ของลูกค้าสักอันหนึ่งเพื่อให้มีเคสมาตรวจติดตามคุณภาพภายใน แล้วก็รวบรวมเอกสารแล้วก็ยื่นขอการรับรอง นะครับ เมื่อยื่นขอการรับรองเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะโล่งใจไปเปลาะหนึ่ง นะครับ รอการตรวจติดตามของสมอนะครับ สไลด์นี้นะครับจะสรุปเอกสารทั้งหมด ยี่สิบ รายการนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมได้กล่าวไปในคลิปวิดีโอ ซึ่งท่านอาจารย์ดรนรมได้ได้ตัดเป็นคลิปวิดีโอ นำเสนอไว้แล้วใน Training NIMT นะครับ ท่านสามารถที่จะไปดูในรายละเอียดใน YouTube ได้นะครับ เช่นก็มี คิว เอ็ม นะครับ มี คิว พี มีขอบข่ายนะฮะมีพวกขั้นตอนการสอบเทียบ ซี พี ผังผังองค์กร ยี่สิบ รายการนี้นะครับ จะต้องแนบไปให้สมอเขาตรวจก่อนล่วงหน้า นะครับ มีฟอร์มนะครับ มี record นะฮะคือฟอร์มเนี่ยเป็นเอกสารเปล่าๆ record ก็คือเราใส่ข้อมูลเข้าไป นะครับ มีแผนและผลการตรวจติดตาม มีการทบทวนบริหารนะครับ มี equipment list นะครับ มีความเสี่ยง มีหลักฐานการคำนวณ ซี เอ็ม ซี นะครับของของสาขาที่เราขอการรับรอง มีเอกสารตั้งแต่ต้นจนจบ ตั้งแต่ต้นก็คือใบรับงาน นะ ใบทบทวนคำขอจนถึงใบรายงานผล นะครับ มีตัวอย่างเคสการจัดซื้อจัดจ้างนะฮะ อันนี้ก็คือสมก็เน้นเหมือนกันว่าการจัดซื้อจัดจ้างของเราเนี่ยได้มีการลงทะเบียนผู้ซื้อผู้ขายไว้เรียบร้อยนะครับ มี เจ ดี นะครับ มีรายชื่อบุคลากรทั้งหมด แล้วก็มีพวก record อุณหภูมิกับความชื้น เพื่อยืนยันได้ว่าเราได้ควบคุมอุณหภูมิและความชื้นนะฮะ มีใบรับรองการสอบเทียบที่เราออกให้กับลูกค้านะครับ แล้วก็มี บันทึกการตรวจสอบ การทวนสอบเครื่องมือมาตรฐานของเรานะครับ สรุปการทำ พี ที แล้วก็แก้คานะครับ นี่ทั้งหมดคือ ยี่สิบ รายการ ที่เราจำเป็นจะต้องแนบเข้าไปในเว็บของสมนะครับ สมก็จะทำหน้าที่ตรวจเอกสารเราเบื้องต้นก่อน ก่อนที่จะเขาจะลงมาที่ห้องแลบจริงๆ นะครับ อันนี้สไลด์นี้สรุปครับ สรุปแล้วครับ ก็คือบุคลากรก็จะมีสมรรถนะหน้าที่ความรับผิดชอบ มีการเปรียบเทียบผลการวัดนะครับ มีใบมอบหมายงาน นะครับ ส่วน สถานที่ก็จะเป็นการควบคุมสภาวะแวดล้อม การจัดการเครื่องมือ ของเราเองนะ คือเครื่องมือ standard นะครับ แล้วก็เครื่องมือของลูกค้าว่าเราจะต้องเก็บยังไง มีเอกสารของระบบคุณภาพ มีการไปใช้งานจริงนะครับ มีหลักฐานบ่งบอกถึงประสิทธิภาพของการบริหารก็คือการ audit นั่นเอง นะครับ สำหรับ อันนี้ก็คือเวลาท่านเข้าไป ยื่นขอการรับรองเดี๋ยวนี้ก็จะมี e-accredit นะครับของสมอนะครับเรา login เข้าระบบงานเราก็มี password มีอะไรเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ครับเราก็เลือกที่ e-accreditation นะครับ แล้วก็ใบรับรองระบบงานก็คือเราจะเป็น lab นะครับ lab ทดสอบ lab สอบเทียบก็แล้วแต่นะครับ ก็เข้าไปกรอกข้อมูลรายละเอียดเบื้องต้นก่อน แล้วก็แนบไฟล์ ยี่สิบ รายการนะครับ จากนั้นสมอก็จะใช้เวลาประมาณไม่นานนะครับ แล้วก็จะติดต่อเรากลับมา